โหทำไมหมีมันเยอะในรูปแบบนี้วะเนี่ยเฮ้ย <laughs> นี่มันเกาะเอาชีวิตรอดนะเว้ยไม่ใช่สวนสัตว์โอ้โห รู้สึกว่า monster เนี่ยเยอะมากๆเลยนะฮะภายในเกาะเรา โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast นั่นเองก็วันนี้นะครับเราก็กลับกันมากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับ มายคราฟเอาชีวิตรอดกันนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับเราจะมาเอาชีวิตรอดนะฮะภายใน One Block กันนั่นเองเย้ ซึ่งคลิปนี้นะฮะก็เป็น อี พี ที่สี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาทำการสร้างบ้านกันนั่นเองนะหลังจากที่เราได้การพูดไว้ใน อี พี ก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นนะครับก่อนเราจะไปเล่นกันสำหรับใครไม่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยให้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามช่องใหม่ของเราได้แล้วโดยมีชื่อว่า victorycast เอ็กซ์ ทู นั่นเองซึ่งภายในช่องนั้นนะครับตอนนี้เนี่ยเราเล่นเกม Minecraft เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองสุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถทำการกดกระดิ่งไปในช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองโอเคไหนเราลองดูกันดีกว่านะฮะคุณผู้ชมว่าเราสามารถสร้างบ้านในรูปแบบไหนได้บ้างนะครับดูเหมือนกับว่าตอนนี้นะฮะเรามีไม้โอ๊กทั้งหมดสองกล่องใหญ่ๆเลยนะฮะแต่เหมือนกับว่าผมยังไม่ค่อยมีดินเลยนะฮะคุณผู้ชม <laughs> ไม่มีดินเลยก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวอาจจะใช้ในส่วนของหินไปก่อนละกันซึ่งบ้านของเราภายในวันนี้นะฮะผมคิดว่าผมจะมาสร้างยื่นออกไปจากพื้นที่ตรงนี้กันนั่นเองนะครับเนาะโคตรจ้าบเลยนะฮะเดี๋ยวกันนะดูขนาดแป๊บนะฮะดูขนาดแป๊บเออหนึ่งใช่ไหมรู้สึกเหมือนกับว่าเราจะต้องทำการสร้างเพิ่มไปทั้งหมดสามบล็อกถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมโอเคหนึ่ง สอง สามนะฮะและน่าจะเป็นขนาดนี้นะครับอันนี้เนี่ยจะถือว่าเป็น location บ้านของเราเลยนะฮะคุณผู้ชมคือบ้านของเราเนี่ยสร้างออกมายื่นออกมาเลยไม่อยู่ภายในตัวเกาะเลยด้วยซ้ำนะครับโคตรเจ๋งเลยนะฮะสามหนึ่งสามนะฮะสามสองหกนะฮะเจ็ดนี่ผมคิดว่าเจ็ดคูณเจ็ดก็เยอะแล้วนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาสร้าง location กันก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะโอเคสี่ละห้า หกแล้วก็เจ็ดนะฮะโอเคฮะคุณผู้ชมและตอนนี้นะครับเราก็ได้ location บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสอง สี่ หกนะครับแล้วก็เจ็ดอุ้ยเซนเซอร์ฟูลสุดๆเลยนะครับหลังจากนั้นท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของไม้กันเลยดีกว่านะครับดูเหมือนกับว่าเราจะมีไม้อยู่หลายกองมากๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองตั้งเสาหลักกันดูดีกว่านะฮะเสาหลักของผมนะฮะผมจะทำการตั้งไว้ตั้งแต่หน้าบ้านเลยนะฮะโอเคเอาทักเท่าไหร่ดีฮะคุณผู้ชมสองดีไหมสองหรือสามดีนะฮะวางไว้สองก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมถ้าเกิดต้องการมากกว่านั้นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยทำการสร้างเพิ่มนะครับโอเคหนึ่งแล้วก็สองโอเคฮะแล้วก็ตรงนี้หนึ่งนะฮะแล้วก็สองนะครับอ่าตรงนี้นะฮะดูเหมือนกับว่าจะมีในพื้นที่ location ที่มันยังเหลืออยู่นะฮะหนึ่ง สองโอเคฮะคุณผู้ชมและตอนนี้นะฮะเราก็ได้ location หลักๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองต่อไปนะครับผมคิดว่าผมน่าจะได้ทรายนะฮะคุณผู้ชมเรามีทรายไหมคุณผู้ชมผมจำได้ว่าเหมือนผมเคยได้ทรายอยู่นะฮะแต่ผมหาทรายไม่เจอนะฮะคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าทรายน่าจะหายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอเค ไม่ได้ทรายก็ไม่เป็นไรนะฮะหวังว่าบ้านเราคงจะไม่มีกระจกนั่นเองอ่าหลังจากนั้นนะฮะคุณผู้ชมหลังจากนั้นเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมขอทำการสร้างก่อนโอเคแล้วก็บล็อกนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองทำการแปรรูปดูนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคเรียบร้อยฮะคุณผู้ชมได้มาทั้งหมดยี่สิบบล็อกนะฮะอันนี้วางไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโอเคฮะคุณผู้ชมเราจะวางไว้ในรูปแบบของ simple simple ในรูปแบบนี้เลยหลังจากนั้นนะฮะขึ้นไปอีกฮะคุณผู้ชมปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปึ๊บโอเค แล้วก็ด้านนี้อีกนะฮะแล้วก็ด้านนี้อีกโอ้โห นี่ผมกระโดดได้ยังไงวะเนี่ยคุณผู้ชมโคตรหวาดเสียวคือจริงๆเนี่ยนะก็สมมติว่าเราพลาดนะฮะคุณผู้ชมทุกอย่างจบเลยนะฮะแต่ว่าผมเก่งอะฮะคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวรู้สึกว่าบล็อกนี้นะฮะมันจะยื่นขึ้นมานะครับโอเคแล้วก็ตรงนี้นะฮะอันนี้ถือว่าเป็นคานบ้านหลักๆเลยนะฮะเป็นการใช้ไม้ที่แบบว่าโคตรสิ้นเปลืองเลยโอเคหลังจากนั้นนะฮะคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าผมจะทำการสร้างไอ้นี่ขึ้นมาใช่ไหมหลังคาถูกต้องไหมฮะแต่ดูเหมือนกับว่าหลังคาเราจะต้องใช้โต๊ะคราฟนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำการสร้างโต๊ะคราฟจำลองไว้ก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมโอเคไหนดูซิว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะฮะปึ๊บปึ๊บวางไปยี่สิบสองนะฮะปึ๊บปึ๊บโอเคได้มาสี่นะฮะแล้วก็ได้มาแปดนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมว่าแปดเนี่ยมันจะเป็นในรูปแบบไหนอืมถ้าเกิดวางในรูปแบบนั้นเหรอฮะคุณผู้ชมก็ต้องวางในรูปแบบนี้ถูกต้องไหมโอเคอันนี้วางแบบ simple simple ไปก่อนแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมได้มาสามนะครับแล้วก็ด้านนี้ถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมอ่าผมใช้บล็อกนี้แล้วกันฮะคุณผู้ชมโอเคแล้วก็วางไว้หนึ่ง สองแล้วก็สามนะฮะโอเคเพียงแค่นี้นะฮะผมคิดว่าเราก็น่าจะได้ในส่วนของ location หลังคาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเอามาเพิ่มอีกนะฮะโอเคได้มาสี่นะฮะแล้วก็ปั๊มอีกสักสี่ฮะคุณผู้ชมโอเคแล้วก็หนึ่ง สองนะฮะแล้วก็สามนะครับว้าวได้มาสิบหกนะฮะผมคิดว่าสิบหกน่าจะโอเคมากๆเลยนะฮะแล้วก็ขึ้นมาบนนี้นะฮะเออขึ้นมาด้านบนนี้ใช่ไหมโอเคแล้วก็ขึ้นมาวางบนนี้นะครับเนาะโคตรจ้าบเลยบอกคุณผู้ชมโอ้โหนี่บ้านใครวะเนี่ยคนทำนี่น่าจะหล่อมาก ซึ่งตอนนี้นะฮะเราได้รวมมาทั้งหมดเก้าชิ้นด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าคุณผู้ชมว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหนอันนี้เราวางแบบหยาบๆเลยนะฮะคุณผู้ชมซึ่งผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ดูแย่มากจนเกินไปนะฮะหนำซ้ำเนี่ยมันอาจจะสวยก็เป็นไปได้นะฮะมันก็พอใช้ได้นะคุณผู้ชมมันก็ไม่ได้ดูแย่นะฮะโอเคหลังจากนั้นนะฮะคุณผู้ชมผมคิดว่าผมอยากได้แผ่นมากๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวผมมาทำการคราฟแผ่นเพิ่มแล้วกันนะฮะเอาไปสักหกก่อนแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมเขาเรียกว่าประเดิมประเดิมนะฮะเอ่อแล้วก็เอาไม้ขึ้นมาหน่อยนึงแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมโอเคไหนดูซิคุณผู้ชมว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราวางไว้ตรงนี้ได้ไหมคุณผู้ชมเหมือนกับว่าตรงนี้น่ะมันจะเป็นแค่ช่องรับอากาศเท่านั้นนะฮะคือเราจะไม่วางให้แบบว่ามันโล่งมากจนเกินไปเพราะฉะนั้นนะผมเลยคิดว่าเราวางไว้ในรูปแบบนี้มันน่าจะโอเคมากๆเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวกันนะตอนนี้ผมยังจิบโต๊ะคราฟไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมทำการทุบไม้ก่อนแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมโอเคได้หนึ่งบล็อกนะฮะแล้วก็ขออีกสักหนึ่งบล็อกแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมโอเคเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำเพิ่มอีกหกนะฮะคุณผู้ชมแจ๋วมากๆเลยฮะโอเคแล้วก็ขึ้นมาสักนิดนึงนะฮะเนื่องจากว่าเมื่อกี้น่ะมันมีพื้นที่นะฮะที่ยังว่างอยู่นั่นเองนะครับโอเคไหนๆเราทำแล้วนะฮะมันก็ต้องทำไปให้สุดฮะคุณผู้ชมโอเคเอ้ย อย่างนี้ดิฮะคุณผู้ชมถือว่า simple นะครับโอเคและตอนนี้นะฮะเราก็ได้บ้านของเรามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเออก็ว่าอยู่เราก็มีอุปกรณ์นี่หว่าคุณผู้ชมทำไมเราไม่ใช้วะเอ่อขวานขวานขวานโอเคได้ขวานมาเรียบร้อยแล้วนะฮะมาฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราทำการทุบออกเลยดีกว่านะครับหลังจากที่เราเนี่ยทำการสร้างบ้านไว้ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับไอ้ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยเราจะต้องทำการเคลียร์ออกไปนั่นเองนะฮะเพราะเนื่องจากว่ามันจะบังวิสัยทัศน์ของเรานะฮะนำซ้ำครับคุณผู้ชมมันอาจจะทำให้เราเนี่ยตกโลกตายก็เป็นไปได้นะครับเอ่อทำประตูรั้วหนึ่งอันนะฮะนี่ประตูโคตร dark ด้วย <laughs> ประตูโคตรแจ๋วนะฮะนี่เป็นการเปิดปิดในรูปแบบนี้นะครับ หินหินเราเหลือใช่ไหมคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะฮะเราทำหินเพิ่มโอเค แล้วก็ทางเข้าเรานะฮะมันต้องจับจับหน่อยเว้ยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะฮะถ้าเกิดสมมติว่าผมทำรั้วได้ไหมเดี๋ยวเรามาลองทำรั้วกันดูดีกว่านะฮะไม่แน่ครับคุณผู้ชมการใช้รั้วเราเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า easy แล้วก็สวยงามมากๆเลยนั่นเองและตอนนี้นะฮะเราก็ได้รั้วมาทั้งหมดหกชิ้นด้วยกันนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าคุณผู้ชมว่าหกชิ้นนี้นะฮะมันสามารถช่วยเหลือเราได้หรือเปล่านะครับเอ้ยได้อยู่นะคุณผู้ชมแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดเราทำเพิ่มอีกสักสองชิ้นนะฮะมันน่าจะเป็นอะไรที่ perfect มากๆเลยนะครับโอเคไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าหินเรามีเยอะมากๆเลยนะฮะแล้วก็มาหนึ่งบล็อกนะฮะแล้วก็หนึ่งบล็อกนะฮะอันนี้ถือว่าทำการวาง adapt ไปเลยแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมจะได้ทำการป้องกันกันนั่นเองนะครับแล้วก็หนึ่งบล็อกนะฮะแล้วก็หนึ่งบล็อกโอ้โห easy นะฮะแหม่สวยงามมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมและตอนนี้นะครับบ้านใหม่ของเราก็เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเดี๋ยวผมจะทำการย้ายในเรื่องของกล่องนะฮะแล้วก็ย้ายในเรื่องของเตาเผาเข้ามาแล้วกันนะครับแต่ว่าโต๊ะ craft เนี่ยเราจะทำการคงไว้ที่เดิมเลยนั่นเองนะฮะพร้อมกับป้ายของเรานะครับ ดูเหมือนกับว่าพวกต้นมุงต้นไม้นะฮะเราจะค่อยมาทำการ create ทีหลังแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมถ้างั้นเดี๋ยวผมจะเอาเตาเผาไปก่อนแล้วกันนะครับโอเคได้ทองนะฮะและดูเหมือนกับว่าโอเคเราได้ pickaxe มาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะทำการย้ายเตาเผาไปก่อนนะฮะเออเตาเผาเตาเผาเตาเผาอยู่ไหนไว้นะคุณผู้ชม what the fuck โอเคได้เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมและตอนนี้นะครับเราก็ได้เตาเผามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะต่อไปนะครับก็คือในส่วนของกล่อง chest นะครับโอเคกล่อง chest เก็บมานะฮะโอ้โหกล่อง chest นี่ถือว่ากล่องเยอะมากๆเลยนะฮะและผมก็ยังไม่ได้ทำการเคลียร์เลยนะครับ กล่อง chest รู้สึกเหมือนกับว่าจะไม่มีช่องให้เราแล้วนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับผมคิดว่าเราจะต้องทำการ craft เพิ่มนะฮะโอเคอันนี้โยนทิ้งไปนะครับแล้วก็ทำการ craft กล่อง chest เพิ่มนะฮะโอเคได้กล่อง chest มาเพิ่มหนึ่งกล่องนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเอ่อวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ทำการเคลียร์ของเข้าไปใส่ไว้ในช่องนี้ให้หมดเลยนั่นเองนะฮะเอ่อทำการเคลียร์ใส่เข้าไปปึ๊บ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 โอ้โหเยอะมากอะคุณผู้ชมอะไรมันจะเยอะมากมายขนาดนี้นะฮะแต่ว่าโอเคครับคุณผู้ชมขวานยังอยู่ที่ตัวเรานะฮะแล้วก็ทำการเก็บมานะฮะอันนี้ยังเหลืออยู่นะฮะอันนี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับโอเคทำการเด้งเก็บมานะครับอู้ รอบนี้ถือว่าเก็บมาได้หมดเลยนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็มีกล่อง chest เยอะมากๆอันนี้ผมทำการขยายใหญ่ไปแล้วกันนะฮะแล้วก็ทำการเอาของเนี่ยเข้าไปใส่ภายในช่อง inventory นี้เลยนั่นเองนะครับซึ่งกล่อง chest นี้นะฮะสามารถช่วยชีวิตเราได้ดีมากๆเลยนะครับโอเคแล้วก็เข้าไปใส่นะฮะเหลืออีกกล่องนะคุณผู้ชมเหลืออีกกล่องนึงนะครับแล้วก็กล่องนี้นะฮะซึ่งภายในกล่องนี้ดูเหมือนกับว่าจะได้ในส่วนเจ้าตัว snowball มาเยอะมากๆเลยอ่า snowball เหรอ snowball เดี๋ยวผมค่อยทำการเก็บของทีหลังแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ผมคิดว่าเราทำการวางของไปก่อนแล้วกันนะครับอ่าวางไว้ตรงนี้ก็ได้คุณผู้ชมโอเคแล้วก็ตรงนี้แล้วกันนะฮะอู้รู้สึกเหมือนว่าจะเป็นกล่องแยกออกมานะฮะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะห้ามกล่องแยกครับคุณผู้ชมเราต้องการวางกล่องคู่และตอนนี้นะฮะเราก็ทำการเคลียร์ของที่อยู่ภายในเกาะหลักนะฮะเข้ามาใส่ไว้ในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับและดูเหมือนว่าตอนนี้นะฮะพืชผักสวนครัวเรานะครับก็กำลังเติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นฮะคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราเริ่มปฏิบัติการการขุดกันต่อเลยดีกว่านะฮะโอเคแล้วก็ได้มาเก้านะฮะอู้ perfect สุดๆนะฮะมาฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาทำการเริ่มปฏิบัติการกันเลยดีกว่านะครับมาฮะตอนนี้ได้หินนะฮะได้หินนะครับรู้สึกเหมือนกับว่านี้เนี่ยมันต้องใช้พลั่วด้วยถูกต้องไหมคุณผู้ชมถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะฮะพลั่วเหรอพลั่วพลั่วพลั่วดูเหมือนกับว่าพลั่วโอเคฮะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ได้พลั่วมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้คืออะไรเอ่ยมันต้องใช้พลั่วหรือเปล่าครับคุณผู้ชมอ๋ออันนี้ใช้ pickaxe เหมือนเดิมนะครับโอ้โหได้เหล็กมาเพิ่มนะฮะเอาจริงแล้วนะฮะคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าผมเนี่ยจะขุดเยอะมากๆเลยนะฮะแต่ดูเหมือนกับว่าเราเนี่ยยังไม่ทำการอัปเกรดเลเวลเลยนะฮะซึ่งมาในกล่องนี้นะฮะมีโครงกระดูกมาให้เราด้วยนะครับแล้วก็มีต้นไม้มาให้เราด้วยนั่นเองโอเคดูเหมือนกับว่าตอนนี้ขวานเริ่มสนใจแล้วนะฮะโอเคฮะคุณผู้ชมแล้วนี้ทำการเคลียร์ไปนะฮะแหมเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมที่เราต้องการสวัสดีเจ้าหมาน้อยเดี๋ยวกันนะเจ้าหมาน้อยนี่แน่นี่แน่ และตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเราก็ได้หมามาเพิ่มอีกหนึ่งตัวสวัสดีลักกี้นะฮะนี่นั่ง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 อันนี้ลักกี้นะฮะอันนี้ลักกี้ <laughs> ชื่อมันโคตรของจองฮะคุณผู้ชมโคตรจ้าบเลยหนูโอเคฮะดูเหมือนกับว่านี้จะเป็นในส่วนของน้ำแข็งนะฮะโอเคตอนนี้เป็นหินเหมือนเดิมแล้วฮะคุณผู้ชมขออัปเกรดนะฮะคุณผู้ชมไหนๆเราอยู่ในเกาะนี้แล้วนะฮะเราได้หมามาเพิ่มตั้งสองตัวจริงๆแล้วมันควรที่จะทำการอัปเกรดนะเว้ยซึ่งอันนี้เป็น redstone นะฮะโอ้โหได้ redstone มาเยอะเลยนะฮะเราจะเอา redstone ไปทำอะไรดีวะคุณผู้ชมผมอยากรู้จริงๆเลย redstone มันอาจจะสามารถทำอะไรก็ได้นะฮะแต่ที่แน่เลยคือมันสามารถทำการ craft เป็น ที เอ็น ที ได้นั่นเองนะครับโอ้โหสวัสดีหมีขั้วโลกนายชอบกินกระดูกไหมเนี่ย <laughs> ถอยไปเจ้าหมีขั้วโลกโอเคครับคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าหมีขั้วโลกเนี่ยจะเดินไปตรงนู้นแล้วนะครับหวังว่าหมีขั้วโลกคงไม่ตกโลกตายซะก่อนนะฮะคุณผู้ชมโอเคได้ดินมาเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้พวก snowball มาด้วยนะฮะโอ้เจ๋งแจ๋วว่ะคุณผู้ชมโคตรจ้าบเลยนะฮะและตอนนี้เราก็ได้หินมาเยอะแยะมากมายเลยแต่ดูเหมือนกับว่าตอนนี้นะคุณผู้ชมเรายังไม่ได้ทรายเลยนั่นเองนะฮะแย่มากๆเลยนะฮะดูเหมือนกับว่าเราจะได้แค่พวกหินนะฮะแล้วก็พวกดินในนองนี้ซะมากกว่านั่นเองนะครับโอเคอันนี้เก็บเหล็กมา นะฮะเก็บเหล็กปั๊มมาฮะคุณผู้ชมโอเคปั๊มมานะฮะปั๊มมาว่าไงลักกี้อันนี้ลักกี้ลักกี้ว่าคุณผู้ชมไม่รู้เหมือนกันนะฮะเราไม่มี name tag เปลี่ยนชื่อโอเคไม่เป็นไรนะลักกี้น้อยนะฮะแล้วก็ลักกี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราค่อยหา name tag มาเปลี่ยนชื่อให้ละกันนะครับจะได้รู้ชื่อหมาของเราสักทีนะครับภายในกล่องนี้นะฮะมีโอ้โหนี่มัน dark oak นี่หว่าคุณผู้ชม ซึ่ง dark oak นี้นะฮะจะเป็นต้นไม้โอ๊กที่ใหญ่มากๆเลยนั่นเองนะครับและดูเหมือนกับว่าเราจะได้มาโดยลำพังนะครับโคตรแจ๋วเลยว่ะคุณผู้ชมคราวหน้าผมคิดว่าต้นไม้ภายในเกาะเรานะฮะมันน่าจะ full system มากกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับโอเคแล้วก็ทำการขุดมานะฮะทำไมมันได้อะไรมาเยอะแยะเลยวะเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> โอเคอันนี้ก็ทำการเคลียร์ไปนะฮะแล้วก็ได้หินมาอีกแล้วนะครับโอเคทำการเคลียร์ไปอันนี้เป็น snow นะฮะโอ้โห snow ถือว่าเยอะมากครับคุณผู้ชมแล้วก็เป็นน้ำแข็งอีกทีนึงนะฮะแล้วก็น้ำแข็งนะฮะแล้วก็น้ำแข็ง <laughs> ทำไมมันไม่อัปเกรดเกาะให้เราสักทีวะคุณผู้ชมผมอยากรู้มากเลยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยมันถึงช่วงเวลานี้แล้วมันน่าจะทำการอัปเกรดเกาะให้เราถอยไปเจ้าหมีน้อยโอเคกระโดดเกาะตายเลยก็ได้นะโอเคฮะคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าตอนนี้นะฮะของเราพังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ได้ไม้มาเพิ่มเลยฮะคุณผู้ชมเออผมต้องการไม้เพิ่มนะฮะขอไม้สักบล็อกหนึ่งแล้วกันนะโอเคไหนดูซิคุณผู้ชมว่าบล็อกไม้อยู่ไหนนะฮะบล็อกไม้อยู่ไหนวะเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> รู้สึกเหมือนกับว่าบล็อกไม้จะตกโลกตายไปซะแล้วนะฮะโอเคเพราะฉะนั้นนะครับทำการ craft ใหม่นะฮะโอเคแล้วก็ทำการวางไปนะฮะอันนี้เป็น pickaxe นะครับโอเคแล้วก็ทำการดึงมานะฮะโอเคได้ pickaxe ใหม่เรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชม
Five minutes later.
เอาจริงๆแล้วนะฮะคุณผู้ชมดูเหมือนว่าตอนนี้นะเราไม่ได้อะไรเลยนะฮะนอกจากขยะนะครับจริงๆนะคุณผู้ชมดูเหมือนว่าตอนนี้เราได้แต่พวกหินนะฮะแล้วก็พวกดินแดงอะไรนองนี้ซะมากกว่านั่นเองนะครับไม่ค่อยจะได้อะไรเพิ่มเติมเลยนะฮะโอ้โหทำไมหมีมันเยอะในรูปแบบนี้วะเนี่ยเฮ้ย <laughs> นี่มันเกาะเอาชีวิตรอดนะเว้ยไม่ใช่สวนสัตว์โอ้โหรู้สึกว่า monster เนี่ยเยอะมากๆเลยนะฮะภายในเกาะเราไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะฮะมี dark oak มาเพิ่มนะครับแล้วก็ต้นไม้มาสองนะครับแล้วก็มี blue eye มาหนึ่งนะฮะแล้วก็มี rabbit นะฮะโอเคถือว่าเป็นอะไรที่ simple ดีนะครับแล้วก็อันนี้เป็นกล่องนะฮะโอ้โหทำการอัปเกรดเกาะทีนะฮะคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าตอนนี้ผมคิดว่าเราน่าจะเริ่มเข้าใกล้แล้วนะคุณผู้ชมที่เราจะทำการอัปเกรดเกาะของเรานั่นเองนะครับอีกแค่นิดเดียวนะนะคุณผู้ชมอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นนะฮะผมคิดว่ามันน่าจะได้อย่างแน่นอนนะครับโอ้หมีก็เยอะเหลือเกินนะฮะอะไรมันจะเยอะมากมายขนาดนี้นะครับโอเคทำการทุบไปนะครับแล้วก็ทุบน้ำแข็งไปนะฮะโอ้โหถ้าแต่ดินแดงว่ะคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าวันนี้นะเราน่าจะโชคร้ายมากๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับภายในวันนี้ก็คงน่าจะมีเพียงเท่านี้กันนั่นเองสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็ชอบการเอาชีวิตรอดในรูปแบบนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และด้วยติดตามกด subscribe กันนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมไว้ให้ตามคลิปของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถทำการกดกระดิ่งในช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองก็วันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอใหม่กับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย